ริงแล้วเท่าที่ทางท่านผู้อำนวยการได้นำเสนอมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ get นะเพราะว่าผมเพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เอง เฟรมพวกนี้ผมเห็นหมดแล้วนะครับซึ่งจริงเมื่อกี้ก็ ติดต่อคุณครูอยู่นะผมอยากได้ตัว ภูเขาน้ำแข็งหน่อยส่งให้ผมหน่อยนะไอ้ system thinking นะครับประมาณนั้นนะครับ ในเรื่องของนักเรียนเรียนมากแต่ได้ความรู้น้อยนะครับฝั่งซ้ายนี่คือฝั่งที่สภาพปัจจุบันเป็นอยู่นะครับทั้งสี่ตั้งแต่ event pattern structure จนถึง mindset หรือ mental method นะครับฝั่งขวานี่คือฝั่งที่เราต้องการที่ต้องให้มันเกิดตรงนี้เป็นจุดคานงัดตรงช่วง structure เนาะอันนี้ผมจะพูดได้หมดแหละเพราะว่าผมเพิ่งไป <laughs> มานะที่ท่านผอ.ขามพูดอะผมเข้าใจหมดนะครับประมาณนั้นซึ่งจริงแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านครับที่เอามาต่อยอดในส่วนตรงนี้ซึ่งที่พูดมาก็ถูกแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าระบบ การดำเนินงานของโรงเรียนมีนวัตกรรมที่ช่วยให้เราได้ดำเนินการจัดการศึกษาได้สะดวกง่ายขึ้นและยิ่ง